ย้ายแต่ใครจะย้ายมาเขาเจอทางโน้นแล้วค่อยย้าย อ่าก็ได้เรียนรู้ไปเป็นไปได้เป็นไปได้ อันนี้ก็อ่อมแซบปกติก็จะงามมากกันนะอ่อมแซบเนี่ย ที่นี่เพียเยอะ อ่าเพลี้ยเยอะไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพลี้ยสิบนิ้ว
เพียสิบนิ้วนะคะ
เออมีสองขา สิบนิ้วสองขา
สองขานะคะ
เออ <laughs> พูดได้ด้วย <laughs> โอ้กินเป็นนะพวกเรากินเป็นเด็ดเด็ดเด็ดแต่จริงๆก็ถือว่างามขนาดนี้ก็โอเค
ด้วยกินได้ด้วย
นะเรานี่กินเป็นไงเด็ดเก่งเด็ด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  ขึ้นไม่ทันเลย อ่าแต่ถ้าหน่อยเดียวนะไม่ไม่เด็ดสัก สองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่งนะจะงาม <laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยๆปลูกให้เยอะก็จะ ได้เราจะกินกันแบบ เราเพียงพอ ปลูกกันให้เยอะ อะไรที่เรายังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่กะเพราโหระพานี่เพียบงามเยอะกะเพราโหระพา อ่า นี่ผักบุ้ง อ่าผักบุ้งก็กำลังงาม นี่ผักบุ้งกำลังงามอันนี้ขนาดเพิ่งจะโตไม่เท่าไหร่นะผักบุ้งนะเพี้ยลงแล้วนี่ดูท่านี่นะ นี่ยังไม่ทันโตเลย นี่
ภาคผู้เยาว์นะคะ
ภาคผู้ใหญ่ <laughs> นี่ดูพวกเรากินเป็นกันนะนะโอ้นี่ยังไม่ทันโตเลยโกรธเลยเกลี้ยงเลยโอ้ต้องรอน้อยสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโอ้ก้านก็จะเบลอ นะ โอ้ มันไม่ไหวไม่มีอะไรกินนี่ไง <laughs> สนุกสนุกเอาเอาไปกันไปเรียนรู้กันไปปลูกให้มากปลูกให้มาก
โพดค่ะอาจารย์คะเมื่อวานได้กินโพดอ่อนแล้วนะคะ
เออเออเอาใช้กินข้าวโพดอ่อนก็ได้ นี่ใบนี่เริ่มนั่นในใบใบ
ผักปลัง
ผักปลังผักปลังเนี่ยใช้ได้อยู่นะใบยอดเนี่ยงามดีเหมือนกันเออนะ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์ทานผักปลังจากสวน
อืม
สวนน้ำใจเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
สนน้ำใจโอ้รสชาติดีมาก
รสชาติดีนะคะกำลังสดนะคะอาจารย์
ดี อ่า รสชาติดีมีพลัง อืม ค่อยไปค่อยไป
บ้านสนใจ สงสัยจะสอบถามอะไร
ค่อยๆทำไป
ก็สอบถามได้นะคะ
เออ